สวัสดีครับ นี่วันนี้ช่างแบงค์ได้มา ส่งบ้านกาแฟครับผมนี่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่ ช่างแบงค์ร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์นะครับผมนี่มาตอนเช้าอันนี้ เสร็จตอนเที่ยงพอดีครับผมเป็นบ้านกาแฟ นะครับผมนี่สวยๆขนาด 3x3 นะครับผม นี่ลูกค้าเอาป้ายมาตั้งให้เรียบร้อยนี่ครับผมทุกอย่างทุกแก้ว20 บาทนะครับผมนี่เมนู เลือกเอาเลยครับผม นี่ ปู่ย่ามาส่งเมื่อเช้านี่เองแต่ย่าขึ้นแล้ว <laughs> โอเคนี่ ครับผมอันนี้คือภายในนะครับผมนี่ครับผมจะทำปิดเปิดได้นะครับผมนี่ภายในเราก็ติดไฟอะไรให้เรียบร้อย นี่ครับผม สวยๆแล้วก็จะมีบาร์นั่งนี่ตรงนี้เป็นบาร์นั่งครับผมนั่งจิบ กาแฟจิบชานมไข่มุกนี่สวยๆเลยแล้วก็มีชั้นวาง นะครับผมนี่ คือตรงนี้ข้างในนี่คือจะปิดได้หมดเลยนะครับผมจะทำปิดได้เลยแล้วก็จะมีประตูด้านหลัง นี่ประตูนี้ปิดเปิดได้นะครับผม อันนี้ลูกค้าคือเขาอยากได้สูงหน่อยเขาก็เลยทำฐานขึ้นมา ครับผมอันนี้เป็นประตูปิดเปิดนะครับผม สวยๆเลยอันนี้เราก็ได้เก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อย นะครับผมพร้อมส่งมอบเรียบร้อยนะครับผมอันนี้คือด้านหลัง นี่ฝนลงเม็ดพอดีนะครับผมนี่ติดตั้งเสร็จ นะครับผมช่วงนี้หน้าฝนนะครับผม นี่สวยๆเลยก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างแบงค์มาได้นะครับผมที่เบอร์ 0879575737 นะครับนี่ร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์ นี่สวยๆเลยครับผม นี่เป็นแฟรนไชส์นะครับผมฮอป คาเฟ่นะครับผมนี่ตามป้ายเลย ครับผม โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนี่สวัสดีครับ